เพื่อนตามมานะครับเมื่อเพื่อนถึงกลางนะเมื่อเพื่อนมาถึงกลางคนต่อไปก็ออกจะได้ทำต่อเนื่อง แล้วก็พอมั่นใจก็เน้นเร็วขึ้นงานอย่างที่อาจารย์บอกแต่ว่าการสั่งงานอยู่ที่สมองเรา สั่งตัวเองเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็จะพบตัวเองว่าเร็วขึ้น นะเล็กต้องเร็วนะครับหลีกเลี่ยงการปะทะ แม่นยำไหม แขนใช้เป็นประโยชน์ แกว่งแขนหน้าหลังอย่าแกว่งออกข้างตัวมันบิดหมดนะ ตอนนั้นสอนแล้วใช่ไหมแกว่งแขนเอาไหม ลง ทิ้งปลายมือลงทิ้งปลายมือลงปลายมือทิ้งลงอย่างนี้ อย่าอยู่แบบนี้ไหล่มันจะเกร็งทิ้ง โอเคดีขึ้นเรียนรู้นะครับมันจะเริ่มจากหนึ่งทำไม่ได้หรือทำไม่ค่อยถูกต้องแล้วมันก็จะดีขึ้นแล้วถูกต้องขึ้นเรื่อยๆมันคือการฝึก เช็คตัวเองให้ได้ทบทวนตัวเองให้ได้ ตัวไม่เกร็ง รู้จักใช้แรงของขาแต่ละข้าง ขาน้ำหนักตัวอย่างไร ตัวแขนไม่เกร็ง18กว้างเวลาเปลี่ยนจังหวะ เท้าแยกกว้าง การทรงตัวด้วยเวลาโดน tackle เวลา tackle เขา ใช้การถ่ายน้ำหนักตัวโน้มตัวไปข้างหน้าโน้มตัวมาข้างหลังช่วย บี้นะ เวลาเราจะหลอกจะโยกเขาอ่ะ ไม่ถูกนะไม่ถูกนะเบอร์ 4ดูเพื่อนดิทำไง เอาแค่2เที่ยว3เที่ยวพอโอเค ใช้แรงจากกล้ามเนื้อน่อง บังคับให้ได้บังคับให้ได้ค่อยๆดูสปริงข้อเท้าตัวเองดูการใช้แรงจากกล้ามเนื้อทีละส่วนหลายอย่างเวลาเราวิ่ง ใจเพราะเกมเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นข้างหน้าอย่างไร เราจะตัดสินใจอะไรใช้อะไรการเคลื่อนไหวนำมาใช้อย่างไรฝึกตัวเอง ฝึกตัวเองฝึกตัวเอง ดีมาก ไม่มีคำว่าผิดว่าถูกนะครับเพียงแต่ว่าทักษะทำให้ถูกแต่จะใช้อะไรก่อนตัดสินใจเองเพราะในเกม เปลี่ยนจากคำขอโทษมาทำให้ดีดีที่สุดนะ รู้ว่าผิดพลาดแล้วทำไง ตื่นตัวตลอดอยู่กับเกมตลอดมีสมาธิตลอดแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเยี่ยม ปรับตัวเองให้เร็วปรับตัวเองให้เร็ว เร็วเร็วให้มีกำลังให้มีกำลัง หลายคู่ดีมากนะครับหลายคู่เรียนรู้จังหวะด้วยกัน เหยียดเท้าให้ไกล จับเท้าเร็ว กระตุกเท้าเร็ว ทำต่อเนื่องสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อยที่ไหนส่วนใด นิ่งแล้วเริ่มนับแขนเหยียดไม่งอศอก 1 2 3แขนข้างที่อยู่เหนือศีรษะเหยียด คว่ำแขนข้ามเข่าข้ามหน้าขายกตัวขึ้น
สองมือสองมือ
ไปนั่ง
ข้ามไปสองมือเลยเออ
พยายามไม่ใช้ศอกดันตัวเองแขนอีกข้างหนึ่งไม่ใช้ใช้การบังคับจากหน้าท้องลุกขึ้น นะครับ ยกขึ้นด้วยแรงของกล้ามเนื้อ สะโพกด้านหน้ากล้ามเนื้อหน้าท้องเชิงกราน ไม่แปลกใจเลยนะครับเห็นชัดไปไม่ได้เลย
ไปให้เร็ว ไปให้เร็ว forward ไหมล่ะ forward ไหมล่ะ วิ่งขึ้นมาก่อนดิ
บอลบอลบอลกินบอล
กลางเริ่ม ปรับตัวเองด้วยเริ่ม
ทำซ้ำไปมา 2-3 รอบนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนเท้า นะ ถึงจุดที่ตึงแล้วนิ่งค้างไว้นะครับจังหวะนั้นเริ่มนับ แล้วทำสลับไปมา 2-3 รอบนะครับถ้าตึงมากก็ต้องทำมากกว่านั้น นะ เวลายืดอยู่ในอาการผ่อนคลายนะครับ ทำ 2-3 รอบหรือ 4-5 รอบเสร็จแล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถนะให้รู้สึกผ่อนคลายตำแหน่งที่ออกแรงมีอยู่ตำแหน่งเดียวนะครับก็คือมือที่ ย้อนกลับบ้าง นะถ้าต้องการเน้น ไหล่ด้านไหนนะครับดูใหม่นะถ้าต้องการเน้นไหล่ด้านไหนก็สลับมือจับมือเดียวใช้มือเดียวเลยจับ เดี๋ยวเราจะรู้สึกเราใช้ไหล่มากแต่ที่กับการออก บอลทำลาย ซ้ำนะครับซ้ำนะ หน้า กล้ามเนื้อพวกนี้เราใช้มากเลยกับการวิ่งกับการออกลายกับการส่งบอลนะเพราะฉะนั้น ไม่ใช่ไปวอร์มแบบง่ายๆ แล้วตำแหน่งของเขาอยู่เงี้ยเราต้องช่วยเขา นะครับเสร็จแล้วมือเนี่ยดันที่ไหล่หลังเขาไว้หรือถ้าเขาตัวใหญ่เราใช้เข่าเข้ามาช่วยก็ได้แล้วเหนียวศอกเข้ามาหาตัวเราเนี่ย เห็นไหมช้าๆ เนี่ย มันตัวหัวไหล่สำคัญมากเวลาที่จะช่วยในเราเวลาออกลายครับเดี๋ยวมาใกล้แข่งเนี่ยนักกีฬาไทยมักจะไม่ชอบเจ็บตอนใกล้แข่งเพราะว่า เวลาซ้อมเวลา cool down เราไม่ได้ทำในสิ่งเหล่านี้กันเลย แล้วแขนชิดคนที่จับเขายืดเนี่ยรวบแขนชิดไว้ สับกันนะ เท้าอยู่บนพื้นนะครับ สังเกตให้ทันเอาลายเข้าลายให้ได้
เอาตรงนั้นเลยเนาะ
มีสมาธิกับตัวเองมีสมาธิกับทีมของเราไม่สนใจคนอื่น
รายละเอียดมันด้วยนะ
เข่าตัวไม่แกว่งตัวไม่แกว่งตัวนิ่งๆอย่าโคลงไปโคลงมา นักวิ่งเร็วที่ดี
แขนด้วยแขน ดูลายนี้อีกทีนึงดูฟันที่กับไอ้
แขนดีพอเคลื่อนที่ด้านข้างมันก็เหมือนเราเคลื่อนที่ด้านหน้า อันนี้เป็นการฝึกเพื่อให้เราขาทำงาน ในอีกระนาบหนึ่งอีกมิติหนึ่ง
ได้แต่ขาดความต่อ
โอเคนะดีขึ้นเรื่อยๆ ขาเร็วแขนเร็วเรียบพร้อม แน่นอนแม่นยำเร็วระวังระวัง เอาใหม่เริ่มเลยเริ่มเอง
ข้ามอย่างเงี้ย ถนัดจริงๆเรื่องขาข้ามกลวยเนี่ย
เสร็จแล้วพักเทียบลงไปแน่นอนแม่นยำนะ เอายกสูงวางเท้าเร็ว แบบนี้ดีมาก ต่อเนื่องเลยนะครับหมายความว่ากลับแล้วพัก รอคนแถวอื่นออกมา แถวอื่นก็ต่อมา เห็นไหม สมาธิในการซ้อมของนักกีฬา อธิบายแล้ว ต้องเร็วต้องรู้บทบาทนะ แสดงอาการให้เห็นนั่นแหละ เวลาเปลี่ยนทิศทางปั๊บต้องมีอัตราเร่ง นั่นดีขึ้นนั่นแหละครับ โอเคนะพัฒนาขึ้นมากเลยเนี่ยละเวลาเล่นไม่ใช่เหนื่อยไปเรื่อยเหนื่อยไปเรื่อย ฉลาดดีมากไม่ให้จังหวะไหนต้องให้แล้วแต่ตัดสินใจเองในเกมไม่มีใครบอกเราได้ บางทีเขากำลังตามเราไปทีละขั้นตอนไม่ต้องรีบเยี่ยมมากถูกต้อง ก้าวยาวปลายเท้าเลยเข่า แหละบอลชูเหนือศีรษะเวลาย่อ ช้าๆถูกต้องมาก่อนเสมอ นะครับ6 ครั้งนะนับ3 นับ4อีกครั้ง2ครั้ง นับ 5
ไม่เป็นไรตะกล่อง ทำคนเดียวก็ได้ไม่ได้โยนน้องนั่ง
นับ 6 คืนบอลให้เพื่อนไปเรา
น้องนั่งตรงนั้น อยู่ตรงนี้เยอะ
แค่
ก็พัก
เพื่อน
สลับเฉยๆ
นะยกข้ามเข่าอ่ะปุ๊บแล้ววางบิดเร็ว วางบอลเลยวางพักได้เลยปึ๊กแล้วยกใหม่แขนเหยียดแขนเหยียดนับด้วย10ครั้ง
เนี่ยก็ดู นายก็จับคู่ใครคนใดคนหนึ่ง อย่างงอเข่าอย่างงอเข่าอย่างงอเข่า
แล้วพักแล้วพัก
ส่งไปให้สุดส่งไปให้สุดอย่างงอเข่า
นะแขนที่เหยียดสังเกตลำตัวหัวไหล่ต้องทำงานมากขึ้น ทำให้ถูกต้องถ้าเราอยากได้ร่างกายที่แข็งแรงแล้วเล่นได้มัน เลย ครับออกมา ปีเร็ว เยี่ยม ไปเร็วเยี่ยมมากนั่นแหละตาที่เร็วของเราไม่ต้องรอเพื่อนใครเร็วกว่าใครเห็นเอง แขนทำงานไหล่ฟรีตัวไม่เก่งก้าวสั้นๆยกเข่าเร็วปล่อยเท้าเร็ว เขาทำได้ดีอยู่แล้วเห็นไหมเนี่ยดีอยู่แล้วเนี่ยดีอยู่แล้ว เร็วขึ้นเร็วขึ้น ถูกเข่าดีๆจะไปได้เร็วเริ่ม แยกเท้ากว้างนิดนึง ถอยออกมาอีกตามคนเท้าก้าวเท้ามา1 2 3 4 5จับตัวเองมายืน1เตรียมพร้อม เริ่ม2เยี่ยม เตรียมพร้อมเริ่ม3เที่ยวนี้เราไม่เที่ยวเลยเอา4เที่ยวพอเรียน1 2 3 4 5 6ใช้แรงให้เป็นนะลูกถ้าหนูใช้แรงไม่เป็นแล้วหนูไปเกร็งหัวไหล่ลำตัวหนูยิ่งหมดแรงเลย แรงจะอยู่ ตัวตามสบายไหล่ลำตัว กล้ามเนื้อร่างกายถูกต้องด้วย การให้แรงหรือการให้น้ำหนักแรงที่กดนั้นไม่ใช่กดพรวดพลาดค่อยๆทำให้ถูกต้อง